Play นะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามบุญญจินดา ชมการถ่ายทอดสดบอลนะครับปวีตันทะเตมียืนคู่กับจิรวัฒน์ทองแสงพราวนะครับในตำแหน่งเซ็นเตอร์ฮาล์ฟกฤษณนนท์ เลสลี่ลูกนี้ไม่ได้ฟาวล์เอาครับราชบุรีจี้เข้ามาจังหวะนี้หาโอกาสได้ลองยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ1-0เลยราชบุรีขึ้นนำจากกสิเดชเวชยาวงศ์ อาที่ลองจิวเปิดเข้ามาเอาครับแดเลยิงลูกนี้แล้วก็ซัดอีกทีหนึ่งโดยทางสรวัตรเข้าประตูไปโอ้โห2-0ครับ โอ้โหสรวัตรเองยังงงเลยลูกนี้ เอกชัยหยอดเข้าไปลูกนี้ได้มงเอาแล้วครับเลสลี่อัมโลมงทำประตูตีตื้นให้กับโปลิศเทโรขึ้นมาเป็น1-2
เอาเลยครับ
เปิดด้วยซ้ายเข้าไปลูกนี้โดนมงสกัดออกมา แล้วก็จะเคลียร์โดน เป็นทางเจนพบครับลูกนี้ไปวางงามสมนะครับ จะตัดสินใจอย่างไร ให้เป็นจุดโทษครับเอาแล้วครับเอวันโด ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ2-2ครับโปลิศเทโรตีเสมอราชบุรี
นี่แหละครับแล้วก็ผู้ตัดสินก็เป่าจบแล้วครับเสมอ 2-2 ครับ